สวัสดีครับ สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศเจ็ดสิบหก ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้วนะฮะก็เป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ เป็นสัญญาณเตือนว่าท่าน ที่ชมอยู่นะฮะกำลังจะต้อง มีเรื่องเสียตังค์กันอีกแล้วนะฮะ นะครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่กับ รอกสปินนิ่งนะครับรอกสปินนิ่ง อ่าที่ นะนะฮะ สวยงามเหลือเกินนะฮะจากค่าย A Tackle นะครับ รุ่น Dark Devil นะฮะ Dark Devil นะฮะ ก็ ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วนะฮะ Dark Devil ก็อาจจะเป็นพวกอะไรนะปีศาจอะไรดำๆมืดๆหน่อยมากับตอนกลางคืนไม่รู้ตอนกลางวันจะตกได้ไหมนะอ่ะจะตกได้เฉพาะตอนกลางคืนได้ปลากลางวันไม่ได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะนะอ่ะที่เห็นเลยนะครับจุดเด่นๆหลักๆเลยของเขาเนี่ยก็คือเป็นรอก spinning ที่เป็น spool ทรงแบบนี้ แนวแบบออก spider spider นิดนึงนะฮะ เป็นคล้ายๆอ่า เว็บเป็นใยแมงมุมอะไรประมาณนี้นะ นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สี่เบอร์ด้วยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่เบอร์พันนะที่เรา เอาไปใช้ในการตีเหยื่อปลอมนะครับหรือบางท่านก็อาจจะเอาไป ตกสปิวตกปลานิลนะฮะหรือ อาจจะเอาไปตกปลาหมึกก็ได้นะฮะเพราะนี่ฮะ ขนาดเบอร์พันนะยังเป็น spool ลึกนะฮะ นะฮะนั่นหมายความว่า เก็บสาย พี อี หนึ่ง เนี่ยได้เกินหนึ่งร้อยเมตรด้วยซ้ำไป พี อี หนึ่ง นี่ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลยนะ นะครับส่วนใครที่ซื้อ พี หนึ่ง ไปใส่หนึ่งร้อยเมตรก็ลองตูดหน่อยแล้วกันถ้าไม่อยากเสีย สายเยอะนะ spool อลูมิเนียมน้ำหนักเบาเพราะเจาะรูมาซับพรุนขนาดนี้เลย นะฮะก็เวลาอ่าเก็บสายเวลาหมุนโรเตอร์อะไรก็ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรมันจะระบายความร้อนของผ้าเบรกได้ได้ดีมากกว่านะครับแล้วก็เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับเบรกหน้าแบบนี้เป็นแกร็กแบบนี้นะ ไม่ใช่ขันให้แน่นอย่างเดียวนะนี่มันแกล้งแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคลิกเสียงข้างใน นะครับ ดูด้วยกันนี่แหละผมก็ เปิดมาโบ้เลยนะสเปคของเขานะครับน้ำหนักรอกนี่ที่ผมถือนี่ประมาณสองร้อยสามสิบกรัม นะครับ อ่าแบบนี้นะครับมีแผ่นกดเบรกนะครับแล้วก็มีเกือกม้ากัน แผ่นเบรกหลุดไปนี่คลิกเสียงของเขาเป็นไงครับ ดูแข็งแรงนะเออเป็นไงมีสปงสปริงนะครับแล้วก็ชุด คลิกเนี่ย กับจาน ฟันเฟืองเนี่ยนะฮะ อยู่แล้วคู่กันแบบนี้เลยโอกาสที่จะหลุดพลาดกันน่ะน้อย นะครับแล้วก็แกน ของรอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีขนาดที่จะใหญ่กว่ารอกในระดับเบอร์พันด้วยกัน นะครับโรเตอร์แขนกว้างก็ โอ้แข็งแรงทีเดียวเชียวละนะครับ เพราะเขาลงวัสดุว่าเขา ทำมาจาก เทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะผลิต body ขึ้นมาไม่ใช่พลาสติกนะครับแต่ก็ไม่ใช่อลูมิเนียมด้วยเออเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรเป็นอะไร composite nylon body อะไรทุกอย่าง นะครับแล้วก็แขนเป็นแกนเสียบนะครับ เป็นแกนเสียบก็รู้กันอยู่แล้วนะเป็นเพลาเสียบเข้าไปนะก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แต่ว่าอย่าลืมนะครับขันไอ้ข้างที่เป็นฝากันฝุ่นนะให้มันแน่นด้วยนะ บางคนบอกว่าแกนเสียบไม่ค่อยแข็งแรงเลยมันชอบโยกนะฮะมันเป็นเพราะว่าเราหมุนไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ค่อยได้เช็คไงว่ามันตึงหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้สำคัญเนี่ยที่ผมกำลังหมุนอยู่นั่นแหละ นี่ครับอุ้ยนี่ ตรงนี้แหละนะฮะที่ว่าเราต้องขันให้มันสุดนะครับ ไม่งั้นแขนข้างนี้มันก็จะ ดูงอแงงงอแงงหน่อยนะฮะอ่าอันนี้แขนเป็น robot นะครับ knob ที่ได้มานะหรือแคนออฟที่ได้มานี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย นะ ทั้งสี่เบอร์เลยนะฮะทั้งสี่เบอร์ยันเบอร์สี่พันเลยนะครับเป็นยาง อี วี เอ สีดำนะครับปัด shape เข้ามาให้มือจับ สะดวกหน่อยนะฮะจับค่อนข้างที่จะ ถนัดเลยแล้วก็สามารถ เอาไปแต่งไปต่อยอดได้ด้วยอ่าเสากันล้มหรือ ชุดแขนแต่งหรืออะไรก็ได้ที่เป็นของ อ่าไดว่าแล้วก็ของจีนทั่วไปนะฮะแต่จะใช้กับของชิมาโน่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากไปใส่กันล้มก็มีกันล้มให้เลือกตั้งแต่ร้อยกว่าบาทขึ้นไปเลยเดี๋ยวนี้ของแต่งเนี่ยสำหรับ เจ้ารอกที่เป็นพวกแกนเสียบเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วนะนะครับแล้วก็นี่ฮะ มันลื่นมากเลยนะฮะมันมันลื่นจนผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไม นะฮะมันถึงได้ ลื่นขนาดนี้นะฮะ ตัวนี้นี่เขา ไม่ได้ลงสเปคไว้ข้างกล่องนะฮะว่ากี่ลูกปืนนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโมเดลนี้ซึ่งบอกลายวีสายไว้ แล้วก็ รอบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ห้าจุดหนึ่ง ก็หมุนเนี่ยแหละ วาบหนึ่งรอบเนี่ยฮะโรเตอร์ก็หมุนไป ห้าจุดหนึ่ง ถือว่าเป็นรอบกลางนะครับไม่ไม่เร็วแต่ก็ไม่ช้านะครับ นะฮะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น สี่บวกหนึ่งบอลนะฮะนี่ถ้าผมผมอ่านไม่ผิดนะ สี่บวกหนึ่งกันกลับนะครับก็ทั้งหมดลูกปืนห้าตลับมันแหละนะครับ Dark Devil เบอร์ผ่านรุ่นลื่นจริงฮะ เออลื่นได้เรื่องเลยนะฮะตรงนี้ขาลอกตีเอ shackle นะดูไม่เหมือนรอกโหลนะรอกโหลเขาจะเป็น เป็นหลุมหลุมรูๆอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับเวลาใส่ก็ใส่แม่นๆหน่อยแล้วกันนะ นะครับ นี่เลยใส่ไปแบบนี้ เช็คดูว่ามันดังแบบนี้นี่รอกรอกผู้ดีผู้ดีเดี๋ยวนี้ก็จะดังแค่นี้นะ ไม่ค่อยจะดังกริ๊งกลางขนาดเหมือนเสียงโทรศัพท์อย่างนั้นนะ เอออ่ะสำหรับการตีปลอมบางทีมัน มันเวลาปลามันออกมันดังกิ้งกิ้งมากมันก็นะบางทีมันก็รำคาญไม่อยากจะปิดก็ปิดไม่ได้เสียงอ่ะนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ มีอ่าตัวปรับคลัสนะฮะตรงนี้เขาเรียกคลัส one way นะครับคลัส one way ก็เวลาปรับให้มัน reverse กลับได้ เผื่อบางทีอาจจะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันสายเข้าไปพันในโรเตอร์บ้างอะไรบ้างนะฮะไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปรื้อกันนะฮะนี่ปรับ reverse ออกมานะครับก็หมุนถอยหลังกลับได้เลยนะ นี่ก็คือเบอร์พันนะฮะ ของ Dark Devil นะฮะซึ่งมี ส่วนทรงองค์เอวราวๆนี้ประมาณนี้นะฮะก็คือแนว Spider Spider แบบนี้แหละมันจะคล้ายๆอยู่กับรอก spinning ทรงแบบนี้ spool แบบนี้หลายรุ่นด้วยกันถ้าใครเคยสังเกตนะครับ บางรุ่นไปอยู่ในยี่ห้อ top ๆเลยของญี่ปุ่น ตัวละเป็นหมื่นเลย นะบางบางรุ่นก็ไปชนกับ ระดับสองสามพันบาทก็มีเออนะก็ได้แต่คุณคุณหน้าคุณตากันนะทรงแบบนี้นะเดี๋ยวผมบอกราคาให้ทีเดียว นะจ๊ะอ้าวต่อไปก็อีกหนึ่งทางเลือกนะคะก็เป็นเบอร์สองพัน นะครับเบอร์สองพันขนาดก็จะใหญ่กว่าเบอร์พันหน่อยนะฮะแล้วก็มี spool ที่เป็น spool ลึกเหมือนกันรุ่นนี้เขาจะไม่มี spool S spool อ่า แอร์ spool finesse อะไรพวกนี้นะฮะเป็น spool ลึกเหมือนกันหมดเลยทั้งหมดทั้งสี่เบอร์เลยทั้งหนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ได้ตาม นี่เลยพลังเบรกที่เราต้องการนะครับอย่างเบอร์พันเนี่ยพลังเบรกก็อยู่ประมาณ สามถึงห้า กิโล นะฮะอย่างเบอร์ สองพันนี่ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลนะครับก็เหมาะกับไปเล่นอะไรล่ะเบอร์ สองพัน ก็อาจจะสปิวก็ยังได้นะครับไปตกปลาสวายที่ไม่ใหญ่มากได้นะครับตกปลานิลได้ตีเหยื่อปลอมตกปลาช่อนตกปลาชะโดนะก็ยังได้นะครับหรือจะเป็น ลักษณะของการเป็น light jig light jig game นะฮะเพราะตัวนี้ก็เป็นลูกปืนสแตนเลสด้วยนะนะครับแต่ก็ยังคงต้องดูแลรักษาต้องล้างด้วยนะเวลาไปออกทะเลมานะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือรอบ ห้าจุดหนึ่ง สำหรับ spinning เนี่ยเวลา cast ไปเนี่ยเก็บกลับเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะก็ยังกลับมาเร็วอยู่นะครับ แล้วก็สามารถตีกบกระโดดเล่นเหยื่อผิวน้ำ buzzbait spinnerbait ได้ก็คือหมุนให้เร็วนิดนึง นะหมุนมือให้เร็วนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรอบ ห้าจุดหนึ่ง ของ spinning เนี่ย ถ้าไปเทียบกับพวกรอกหยดน้ำเนี่ยมันจะเป็นหกกว่าแล้ว มันจะเป็น หกจุดเจ็ด หกจุดแปด แล้วประมาณนั้นก็ถือว่า ไม่ช้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น spinning ที่เป็นรอบหกกว่าเขาจะเรียก high speed เลย จะเป็น high speed gear ของของของ spinning เลย อันนั้นจะเร็วเลยสำหรับปั่นผิวน้ำอย่างเดียวเลย จะไปกอ อ่าปักยกกระดีอะไรอย่างเงี้ยนะเคาะหนอนยางเดินหนอนอะไรพวกนี้ก็จะ ก็จะอันนี้หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น รอบ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นรอบกลาง ที่น่าใช้ที่สุดในบรรดาทุกๆรอบแล้วของ spinning ครับพูดอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่าเวลาเราต้องการมันช้าเราก็หมุนช้าลงนิดนึง นะครับเวลาเราเล่นหยดผิวน้ำเราก็หมุนให้มันเร็วขึ้นมานิดนึง นะครับเหมือนกับหยดน้ำที่ผมเคยแนะนำว่ารอบหกหรือหกกว่าเป็นรอบกลางของหยดน้ำที่ดีที่สุด จะได้ไม่ต้องมีรอกหลายตัวไงเอออย่างนี้รอบเจ็ดรอบแปดรอบเก้าเดี๋ยวนี้ไปรอบสิบไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราเล่นรอกรอบกลางก็ได้เปรียบตรงที่ว่าไม่ต้องไปซื้อรอกหลายตัวนะครับหรือนะเห็นว่าสวยดีเอ้ย เรามีรอกประจำของเราอยู่แล้วถูกไหมรอกคู่กายของเราอาจจะเป็นรอกเทพรอกไม่เทพแล้วแต่ ตัวนี้ราคาไม่แพงซื้อเป็นรอก spare ได้ด้วยนะครับเพราะว่าคุณภาพไม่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 ธรรมดาเกินราคาไปเยอะเลยนะครับอย่างอื่นก็เหมือนกับเบอร์พันที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้แขน robot knob ยาง อี วี เอ นะครับแขนกว้านโรเตอร์แข็งแรงแบบนี้เลย นะครับเปิดมาข้างในคลิกเสียงก็เหมือนกันนี่แหละแกน กลางก็เหมือนกันนะครับเวลาหยอดน้ำมันดูแลรักษาก็มีลาย roller guide นะครับแกนกองกลางนะครับแล้วก็ถอดมาชุดเกียร์ซ้ายขวา นะครับที่เห็นลูกปืนทั้งหมดห้าลูกปืน นะครับเบอร์ สองพัน นะอาจใช้ให้ถูกงานกันละกันนี่ลื่น นะครับลื่นลื่นลื่นจริงลื่นจริง นะ เดี๋ยวบอกราคาไปช็อกเลยฮ่าเป็นไปได้ไงนะอ่ะ ต่อมานะครับเป็น Dark Devil เบอร์ สามพัน นะครับก็ยังคงเป็น สี่บวกหนึ่ง ball bearing อยู่เหมือนเดิมนะครับห้าลูกปืนเหมือนเดิมนะครับ knob ก็ยังอันเท่าเดิมนะผมมีความรู้สึกว่า knob เออมันก็เท่าเบอร์พันนี่แหละ นะครับ แล้วก็อ่านี่ต้องขันให้แน่นหน่อยใช่ไหมใช่ไหมถ้าขันไม่แน่นปุ๊บจะรู้สึกโยกๆนิดนึงอ่านี่ต้องขันให้แน่นนะ อ่านี่ก็ไม่โยกละนะครับ จะได้ความอลังการของ อ่า แขนกว้านของโรเตอร์ที่แข็งแรงขึ้นนะฮะแน่ๆอยู่แล้วเพราะเบอร์มันใหญ่ขึ้นนี่ถูกไหมเห็นไหมฮะ แขนกว้านอันขนาดนี้ นะครับ งานที่เหมาะกับเจ้าตัวไอเอทักเกอร์ Dark Devil เบอร์ สามพัน ที่เป็นรอบ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ ก็ spool ลึกด้วยนะฮะ spool ลึกเหมือนเดิมนะฮะก็เหมาะกับการ อ่า cast นะครับ หรือ jigging เป็น light jig game นะครับที่ใช้สาย พี อี ใหญ่ได้ถึงขนาด พี อี สาม นะครับหรือจะไปเล่นน้ำจืดอย่างเช่นตก ปลาบอนะปลา สวายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เลยก็คือเบอร์ สามพัน นี่แหละ นะฮะ เออหรือว่าไปตก เซิร์ฟชายหาดไกลๆแต่ว่าใช้เหยื่อที่เป็นอ่าพวก micro jig ที่ต้องใช้กำลังสายแบบหลายๆเมตรอะไรเงี้ยนะเราก็ใส่ลงไปได้เยอะเลยนะครับใส่คันยาวๆตีก็ได้หรือไปตก ปลาหมึกก็ยังได้นะครับ เขาไม่มี C นะว่า C สามพัน หรือ สามพัน ซี เอ็กซ์ อะไรไม่มี สามพัน เลย สามพัน ก็คือ สามพัน เลยสมบูรณ์ลึกแบบนี้เลย นะไซส์ขนาดนี้นะก็เท่านี้นะมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะพันสองพันสามพันนะ นะเขาบอกว่าเบอร์สามพันแล้วผมเอาไปตกปลาตีกับปลาด้วยไหมก็ได้นะ นะบางคนเล่นชะโดเหยื่อสดตกปลาช่อน ตกปลาอะไรที่ต้องการใช้พลังเบรกเยอะๆแล้วก็อ่ารอกมันก็ไม่ได้หนักกว่ากันเยอะมากก็ใช้เบอร์สามพันได้ นะครับแต่เนี่ยที่จะใหญ่ อ่าร่ำร่ำร่ำขึ้นมานิดนึงนะที่เห็นผลเลยว่าเออมันดู ใหญ่โตแข็งแรงนะฮะเหมาะสำหรับการไปเล่นปลาใหญ่ได้ปลาเขื่อนได้อะไรพวกนี้นะฮะ นะครับหรือว่าไปเล่นทะเลไป jigging น้ำลึกนิดนึงเก็บสายได้เยอะนิดนึงหรือไปงาน cast หรือว่า light pop อะไรพวกนี้นะ ก็เลือกเบอร์สี่พันเลยนี่เบอร์สี่พันนะฮะพลังเบรกก็เป็นสิบโลนะเห็นไหมฮะสิบ สิบเอ็ดโลสิบสองโลสบายนะครับ นี่ฮะ ห้าลูกปืนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอานี่แหละ ส่วนทรงอกเอวนะครับของเบอร์สี่พันนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสี่เบอร์เนี่ยก็เลือกใช้ ให้มันตรงกับความต้องการของเราแล้วกันนะมันไม่มันไม่ fix ว่า คุณจะต้องตกปลานี้ได้ใช้รอกเบอร์นี้ได้แค่เบอร์นี้ถึงเบอร์นี้สายไม่เกินเบอร์นี้ถึงเบอร์นี้เราไป adapt เองได้หมดเราไปใช้ได้หมดทุกสิ่งอย่างมันต้องสัมพันธ์กันนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่ารอกคันสายเหยื่อที่เราใช้นะครับน้ำหนักเหยื่ออะไรเงี้ยหมายที่เราไปตกด้วยมันรกขนาดไหนมันมีโอกาสติดอุปสรรคอะไรยังไงนะครับควรจะต้องใช้สายเบอร์อะไรที่มันต้องฉุดกระชากลากขึ้นมาบางทีเราตีไปติดเนี่ยเราไม่สามารถเดินไปแกะได้นะ นะครับบางทีเราต้องเดินไกด์เรือเข้าไปหาไปแกะได้ก็ดีแต่บางทีถ้ามันติดแล้วมันอยู่ไกลเราเนี่ย ใช่ไหมฮะก็ต้องปิดเบรกแล้วก็เอามือดึงขึ้นมานะนี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของ สายนะครับแล้วก็การถักสายหน้านะครับแล้วก็ตัวเหยื่อด้วยเบ็ดจะง้างไหมอะไรไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราเลือกรอกที่มีพลังหรือว่าอ่าเล็กไปหรืออ่อนแอกับงานบางงานไปอย่างเช่นเอาเบอร์พันไปตกปลาสวายอะไรเงี้ยมันก็เกิดอาการพังได้เหมือนกันนะนะครับหรือว่าเอาเบอร์สี่พันไปตีกระพงไปตกเหยื่อปลอมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะหนักมือเดินตีได้ไม่ทั้งวันก็เมื่อยแล้วอะไรเงี้ยก็ เลือกใช้ถูกงานแล้วกันส่วนราคานะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมจัดให้เลยฮะตั้งแต่เบอร์เนี่ยฮะเบอร์หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน นะฮะเบอร์หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พันราคานี่แบบ เริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะมันถูกมาก นี่ครับ เบอร์พันฮะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ เบอร์สองพันนะฮะ หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท เบอร์สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท เบอร์สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแบบนี้แข็งแรงแบบนี้เลย แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มี ที่ที่อื่นแล้วเนาะเพราะว่าตอนนั้นจะต้องเหลือที่เราที่เดียวเพราะว่าเรา ยกล็อตมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ที่ร้านน้าโรจน์เนี่ยมีจัดโปรโมชั่นลด ห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับแล้วก็มีรอก โปรโมชั่นเยอะมากอย่างวันนี้ผมจะทำรอกโปรมารีวิวใน YouTube ตอนตอนลองติดตามดูแล้วกันว่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้จะ on เสร็จก็มีคลิปตัวหยดน้ำด้วย หยดน้ำที่ทำราคา เรียกได้ว่าคือไม่ใช่ของไม่ดีนะหรือว่าของค้างสต็อกแล้วเอามาเลมาลดกันแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่ามันคุ้มเงินท่านอยู่แล้วเพราะว่ารอกทุกตัวเป็นรอกใหม่ครับ เป็นรอกใหม่มาส่งจากเมืองนอกเสร็จปุ๊บปุ๊บทำตลาดออกเลยแล้วก็ระบายออกเลยตู้มเดียวเพราะฉะนั้นใครที่มาในช่วงที่เราจัดโปรอย่างเงี้ยผมบอกเลย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณได้รอกไปตีเหยื่อปลอมชนิดที่คุณภาพขนาดนี้นะ นะฮะมันไม่มีหรอกนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปเจอแบบ อ่าเป็นว่าไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่าท่านที่จะ เลือกซื้อหรือกำลังจะซื้อนะรอก spinning แนว dark dark อะไรแบบนี้นะสีแบบดุดุหน่อยอะไรเงี้ยนะนะครับอารมณ์แบบ spider spider ก็ก็นี่เลยเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกนะฮะก็ลองไปคำนวณดูว่า มันคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับราคาเท่านี้นะฮะอย่างเนี้ยตกเขื่อนตกอะไรเนี่ยบางทีวางกันเป็นสิบคันเลย ใช่ไหม ต้องไปเสียเงินซื้อรอกตัวละพันกว่าสองพันกว่ามาวางคนสิบชุดนี่ก็ หลายตังค์อย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จไปจบที่ราคาเท่าไหร่เจ็ดแปดร้อยแปดร้อยกว่าบาทเนี่ย ก็ยังไปประกบกับคันที่เจ็ดแปดร้อยที่โลทำโปรได้อยู่ตกชุดพันกว่าบาทเองใช่ไหมอย่างเงี้ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเห็นไหมฮะ คันเบ็ดนโรดโปรอยู่อีก เท่าไหร่ห้าร้อยเก้าเก้าก็มีเลยน้องเอ๋ย เบ็ดเสร็จชุดหนึ่งเพิ่งจะเท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็หกร้อยหกร้อยพันสองอ่ะพูดง่ายๆพันสองอ่ะ เห็นไหมฮะก็ได้ชุดไปตีกับปองไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับที่อ่าติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์ตกปลานะครับเสื้อผ้าหน้าผมนะรอกคันสายเหยื่อ accessory อะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดนะแล้วก็ในในใน Facebook นะครับ Facebook ผมชื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ส่วนใครที่จะมาที่ร้านนะครับมาไม่ถูกก็ พิมพ์ใน Google Map เลย ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ปุ๊บกดนำทางมาเลยนะครับอยู่ประชาอุทิศเจ็ดสิบหกทุ่งกรุงเทพเข้าซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบหกมานะวิ่งให้เหมือนสุดซอยอ่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือเลยใหญ่ๆเลยอยู่ซ้ายมือเลยมี อ่าอะไรตรงนี้อะไร <laughs> ซื้อเยอะมากนะครับส่วนรอกโปรคันโปรเนี่ยเต็มไปหมดเลยถ้าไม่มีที่จะเดินแล้วในร้านนะนะครับอ้าววันนี้ผมฝากไว้กับเจ้าเอแท็กเกอร์นะครับ Dark Devil นะ spinning น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเลือกซื้อรอก spinning สักตัวหนึ่งนี่คือทางเลือกที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับ คนที่งบไม่มากนักหรือมือใหม่นะฮะหรือว่ามือเก่ามือเก่าแล้วที่ต้องการ รอกเอาไว้ spare สักตัวนะครับว่าวันไหนไปไหนมาไหนบางทีลงลงลงเรือมีรอกเป็นตัวเดียวก็ หวาดเสียวกันนะนะครับส่วนใครที่จะสั่งซื้อก็ไปตาม ไอ ดี ไลน์แอดที่ผมขึ้นไว้ให้นี่เลยนะฮะ at sign R O J ห้าเจ็ดห้า อย่าลืมใส่ตัว at ก่อนนะ at R O J ห้าเจ็ดห้า มันเป็นไลน์แอดนะครับ ส่วนใครที่ดู ผ่าน Facebook อยู่นะฮะที่ดูที่ดูใน Facebook อยู่ก็เนี่ยข้างล่างมันมีคำว่าข้อ พิมพ์ข้อความเข้าไปเลย รับเบอร์นี้กี่ตัวก็เขียนเขียนไป ถ้าส่งทั่วประเทศร้อยเดียวนะซื้อสองตัวสามตัวยัง ยังร้อยเดียวได้อยู่เลยเพราะกล่องมันไม่ใหญ่ไงเออ สี่ตัวยังร้อยหนึ่งได้อยู่เลยมั้ง นะเอาลองดูแล้วกันนะครับว่า มันตอบโจทย์เราได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าใช่คิดว่าโดนรีบเลย เพราะสินค้า มีจำนวนจำกัดนะครับ มันก็ไม่ได้ เหลือเยอะแยะขายกันได้ทั้งปีนะ เพราะว่าพวกนี้มันมาแป๊บเดียวก็หมด สังเกตดูจากหลาย ๆ ท่านไปดูในรีวิวของเรานะฮะเก่าๆที่เรารีวิวผ่านมาปีสองปีสามปีแล้วก็มีแต่บางท่านเพิ่งไปเจอเนาะพอเช็คอีกทีหนึ่งโอ้เสียดายจังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่กด subscribe ไว้อาจจะได้เปรียบนะฮะเพราะว่าบางทีตะโลดมันบ้าๆมันหยิบไปนู่นมา อ่าโปรโมชั่นหยิบอะไรมาโปรโมชั่นจะได้ไม่พลาดไงบางทีเราไปดูเป็นหลังเขาแล้ว เขาโปรแค่เท่าไหร่ตอนนั้นตอนนั้นทำชุดละพันออกมาให้เล่นกันเห็นไหม ยี่สิบชุดบางทีก็ไม่ทัน โอเคนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสำหรับผมน้าโรจน์ไปก่อนครับ สวัสดีครับ